สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับเย้มานี่ไหม นี่ครับ อืมมาก็มาทักทาย โอ้ ดูครับเดินตามเลยมานี่ อ่ะสวัสดีนะครับมาพบกับเรานะครับในช่องนะครับ พาตูลู ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับวันนี้นะครับ อ่ะหลังจากที่เรานะครับกลับมาจากแห่งานนะครับก็ อ่ะช่วงเช้าๆนะครับกับการ ฝึกควานใหม่นะครับฝึกควานใหม่ให้คุ้นเคยกับพี่ขวัญนะครับเนาะ ก็ ธรรมดาครับต้องฝึกให้ คือเขาเขาคุ้นกันก่อนนะครับเนาะใหม่ๆก็ต้องแบบ เข้าออกจับกันบ่อยหน่อยนะครับมาแต่วันนี้ เราก็เดินห่างเลยนะครับก็ห่างกันก็หลาย หลายก็เป็นโลนะครับก็ เราจะมาดักรอเลยนะครับดักรอพี่ขวัญนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับอยู่ที่หมู่บ้านช้างนะครับในโครงการคชอาณาจักรนะครับวันนี้นะครับเนาะ ก็ ฝึกกันก่อนนะครับฝึกกันก่อนนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูแหล่งท่องเที่ยวของ อ่าโครงการของเรานะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ จุดนี้นะครับ สำหรับไว้อ่าเขาเรียกว่าไว้ท่องเที่ยวนะครับไว้ท่องเที่ยว นี่แหละเขาเรียกว่าสระการบินไทยนะครับสระการบินไทย นี่ บรรยากาศนะครับแล้วก็จะมีการศูนย์การเรียนรู้อยู่ตรงนู้นนะครับ นะครับที่เป็น หลังเป็นหลังใหญ่ๆนั่นแหละครับน่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับ ช้างนะครับนี่เราเดินผ่านบ้านหมูดาวด้วยนะครับ วิถีของชาวช้างนะครับในยามเช้าๆนะครับ ก็หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเนาะ ก็เสร็จแล้วก็ ตอนเช้าๆพาพี่ขวัญเดินสักหน่อย นะครับ เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับควานใหม่นะครับเพราะว่าต่อๆไป บางทีเรามีงานนะครับก็ ต่างคนต่างแยกกันไปแห่นะครับ เพราะว่าบางงานเขาไม่ได้จ้างสองเชือกนะครับก็จ้างเชือกเดียว เราก็ต้องแยกกันไปนะครับก็ ต้องมั่นใจก่อนว่าคือ มันร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับถึงจะมั่นใจถึงจะปล่อยกันไปได้นะครับ เรามาตั้งรออยู่นี่เลย นะครับพี่ขวัญไม่รู้ถึงไหนแล้วนะครับไม่รู้ถึงไหนแล้ว อืม เรามารอพี่ขวัญตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ โอ้ นู่นมาแล้วนะครับถึงนู่นแล้ว เห็นไกลๆไหมครับอืมนู่นครับเห็นไหมไกลๆนู่นครับตรงรถที่รถวิ่งผ่านไปนั่นแหละครับนั่น พี่ขวัญของเรานะครับหนุ่ม หนุ่มตาหวานหนุ่ม ตาหวานเสียงหวานนะครับนี่ อ่ะ มาแล้วนะครับนู่นเดินมาแล้วอย่างสง่างามกับควานไม้นะครับควานโฟสนะครับเนาะ ถ้าเรามัวแต่เดินตามกันนะครับ ก็ช้างเขาก็ ไม่คุ้นเคยกับควานใหม่สักทีนะครับ เราก็เดินห่างๆนะครับ การฝึกช้างนะครับ ก็ ถ้าเขาเข้ากันได้แล้วเราก็สบายใจนะครับ จะไปตรงไหนก็เราก็สบายใจนะครับ ถ้าไปแล้ว งานที่รับแล้วก็คือมัน มันไม่สบายใจนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่มั่นใจ กับควานใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราสามารถที่จะปล่อยได้นะครับ ปล่อยได้คือ ไปไกลแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับถึงห่วงก็คือก็ยังมีประสบการณ์บ้างนะครับ อย่างนี้นะครับเนาะ ไอเราก็ต้องดูกันห่างๆไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ ก็จะเดินไกลอยู่นะ อันนี้ก็คือ อ้อมจากทางบ้านนะครับ อ้อมจากทางบ้านนะครับอ้อมมาครับอ้อมมา เนี่ยอ้อมมาทางนี้นะครับ อ้อมมาเนี่ยมาทางนี้แล้วก็เนี่ยเข้ามาตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยเห็นไหม สร้างความคุ้นเคยกันก่อนนะครับ พี่ขวัญ ต่อไปก็หลังจากคุ้นเคยกับพี่ขวัญเสร็จก็จะฝึก ให้ขี่วาวาต่อนะครับเนาะ เพราะว่าวาวาเนี่ยก็คือเราคุยกันแล้วนะครับ เกี่ยวกับ การดูแลคือให้ดูแล วาวากับขวัญเมืองนะครับ แต่เวลาทำความสะอาดนี่หรือว่าตัดหญ้าตัดอะไรเนี่ยคือ ทำร่วมกันนะครับ แต่เวลาคือเราอยากให้วาวาของเราได้เดินบ้างนะครับมา ได้เดินบ้างในช่วงเวลาที่เราไม่มีงานเหนะครับ คือสร้างความคุ้นเคยนะครับ ต่อต่อไปนะครับ ถ้า อ่าอย่างที่พูดกันนะครับ ถ้าลุงสมหวัง เกนะครับ จะเอาอ่า ไปดูแลเราก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็คือว่าไปไปมาๆนะครับ เพราะว่าเวลามีงานก็คือ จะให้ลุงสโวเป็นคนที่ดูแลนะครับ อพอเวลาเข้าบ้านก็คือเป็นควานโพสดูแลต่อนะครับเนาะ อันนี้นะครับดูความเท่ความสง่างามของพลายขวัญเมืองนะครับนะ ถ้าเป็นไปได้เลยก็เราอยากให้วาวาของเราเนี่ยเก่งเหมือนกันกับโบโบนะครับ โบโบนี่เที่ยวการบินนี่โอ้โหไม่ธรรมดานะครับโบโบนะ แต่ ส่วนวาวาเราเนี่ยคือได้เดินแค่ในโอ้หมู่บ้านนะครับ เรายังไม่ได้เจอโลกภายนอกเลยนะครับเนาะ วันนี้ก็ครบเจ็ดปีแล้วนะครับ น้องธันวาวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานะครับ ก็ครบเจ็ดปีแล้วนะครับเนี่ย ก็ อายุก็เริ่มเยอะมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่ายิ่งโตไปเรื่อยๆก็ต้องฝึกนะครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับ ไหนเดี๋ยวสอบถามควานก่อนสัมภาษณ์ควานก่อนนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้ครับพี่ขวัญ โอเคอยู่ใช่ไหม โอ้ก็ปกติแล้วเพราะว่าขี่กัน ขี่กันหลายไอ้สองงานแล้วนะครับ สองงานแล้วเริ่มจะเข้าใจกันแล้วนะครับ เพราะว่า ก็ทุกอย่างนะครับต้องมีการเรียนรู้นะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเลยจะเก่งเลยไม่ใช่นะครับ ผมเนี่ยครับในความเป็นจริงไปคนเก่งผมไม่ชอบไม่ค่อยอยากได้หรอกครับ เนี่ยผมชอบคนที่รับผิดชอบแล้วก็คนที่รักช้างจริงนะครับ ถึงไม่เก่งมันก็สามารถที่จะฝึกให้เก่งได้นะครับอืมส่วนคนเก่งแล้วนี่เขาก็จะบอกว่า เราจะบอกว่าตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า จะบอกทำไมแค่นี้ก็รู้หมดแล้วอ่านี่แหละครับมันก็ เราคนที่อ่าไม่เก่งดีกว่านะครับไม่เก่งแต่มีความรับผิดชอบรักช้างเรานะครับเราจะไปตรงไหนแล้วก็อ่ะสบายใจได้ถ้า คนเก่งแล้วอ่าตอนเช้านี่ก็ขวดน้อยตอนเที่ยงก็ขวดน้อย ตอนเย็นก็ขวดน้อยอีกนี่โอ้ ไม่รู้จะคุยกันยังไงเลยนะครับทีนี้เนาะ ไอเราก็อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ ควานโฟสนี่อันนี้ถามก่อนเคยเลี้ยงช้างกี่เชือกแล้ว
ก็ สี่ห้าเชือกไอเพราะว่า นิดเดียวนะ
อ๋อ
เดียว
ซุ้มเดียวซุ้มอ่าทองแท้ช้างบ้านทุ่งนะครับแต่ก่อนเคยดูแลอยู่นู่นนะครับก็ อ่า เคยดูแลหลายเชือกอยู่แต่ขี่จริงกี่เชือก
สองเชือกครับ
ขี่จริงสองเชือกนะครับอ๋อ อ่ะไปก่อนเลยครับเดินก่อนเลยเนี่ยไปนี่ก็วนนู่นนะเดี๋ยวจะไปดักอยู่ซุ้มเลย ของเราไม่ต้องเดินตามนะครับ ใช้ความสามารถควานอย่างเดียวเลยนะครับอ่าเนี่ยครับไปแล้วไอ้หนุ่มรูปหล่อหนุ่มตาหวาน ไปแล้วไอ้หนุ่มขนตางอนนะครับนี่นะฮะ ธรรมดานะครับนี่เห็นไหม ก็จะฝึกกันแบบนี้นะครับเนาะไอ้เราก็ไม่ต้องเดินตามนะครับไม่ต้องใช้ ไม้เสือม่วงเดินตามเลยเพราะว่าช้างเราคือเรารู้นิสัยของเขาแล้วนะครับ ก็คือเขาไม่พยศแน่นอนเขาคือไม่วิ่ง ไม่ดื้อกับควานใหม่อยู่ก็แล้วกันนะครับเนาะ ก็ เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับเนาะกับควานใหม่ของเรานะครับควานของพี่ขวัญเมืองนะครับ พรุ่งนี้นะครับก็มีอีกงานนะครับพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับมีงาน อยู่ที่ อำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ นี่ก็ขี่ผ่านแหล่งท่องเที่ยวของโครงการไปแล้วนะครับนี่ เสร็จเราก็จะเดินไปฝั่งนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเดินไป ฝั่งนี้ดีกว่า ไปให้กำลังใจอยู่บ้านเลยก็แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะเมื่อกี้เราก็ เดินสังเกตการ ครับพี่ขวัญแล้วนะครับวันนี้เราก็เดินผ่านนะครับนี่ ใครไม่บอกก็ต้องรู้นะครับว่าเป็นใครเออนี่พี่บ่าวดีนะ เนี่ยครับพี่บ่าวเรา น่าจะสบายดีอยู่ดีมั้งทุกวันนี้เนาะ ไงบ้างพี่บ่าวสบายดีไหม โอ้น่าจะสบายดีเนาะ แต่เช้าเช้านี่สงสัยยังไม่ทำความสะอาดนะครับเนาะ สายควานยังไม่ว่างนะครับ นี่พี่บ่าวของเรา อุตุลุตุลุอยู่เลยโอ้โหอยู่ในอาการ ตกมันอยู่นะครับ โอ้อาเตา <laughs> โอ้ โอ้อาเตาวิ่งผ่านนะครับนี่พี่บ่าวเราทำใส่เลยโอ้ย อืม โอ้น่ะ ดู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  โอ้โห พี่บ่าว โอ้โห ไม่รู้จักใครแล้วตอนนี้พี่บ่าวของเรา เห็นไหมครับนี่เรียกเรียกว่าการช้างตกมันนะครับ ไม่รู้จักใครทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ว้าย การอย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับดูครับมีการโยนด้วยโอ้โห โอ้โหน่ากลัวมากเลยนะครับ ช้างตกมันเนี่ย ใครจะว่าช้างเนี่ยดีไง ก็ขอให้ระวังไว้นะครับเนาะเขาเป็นสัตว์เนาะ ไม่ว่าจะตกมันหรือไม่ตกมันก็ต้องระวังนะครับเนาะ เป็นสัตว์ นี่นะครับ แล้วก็เดินมารอพี่ขวัญอีกแล้ว ก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับซอยนี้นะครับ ก็ซุ้มเขียวกับบ้านเราก็ไม่ไกลกันนะครับนี่ เป็นเดี๋ยวก็ถึงกันแล้ว โอ้ มาทางไหน เบิ่งมะไหมเขาขี้สร้าง เออ อ่ะยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับในช่องพาตูลู ช้างกู้ใจพลายขวัญเมืองแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับช่อง ครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับแล้วก็ทางเพจนะครับ ช้างแห่งานพลายขวัญเมืองให้ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับสวัสดีครับ